ให้การเดิม นะครับเป็นหลักแล้วก็ขยาย แล้วก็ ให้เห็นที่มาของว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน นะครับก็มีหลักฐานไม่มากเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนานพอสมควร5-6 ปี ประเด็นที่3นะครับ ที่อาจจะต้องมา ถึงจุดนี้ที่จะบอกพวกเราน้องๆทุกคนนะครับ ว่า มาถึงวันนี้แล้ว ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของพี่ พี่ก็มีทางเลือกชัดเจนหนึ่งเรื่องก็คือต้องติดคุก เพราะให้ความเท็จกับเจ้าหน้าที่นะครับ สองถ้าเงินนี้ เป็นเงินของพี่และเป็นเงินที่ผิดกฎหมายพี่ก็ติดคุก ชีวิตพี่ ต้องยืนยันพี่เป็นทนายก่อนที่จะเป็นนักกฎหมาย ก่อนที่จะมาพี่ต้องมีหลักฐานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่จึงกล้ามาวันนี้นะครับขอบคุณถ้ามีอะไรค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนหลักฐานที่เอามาก็คือมีกล่องใช่ไหมพี่ที่เราถ่ายเก็บไว้หน้ายึดหลักฐานเลยใช่ไหมครับ
อยู่นี่แล้วครับ
พรุ่งนี้พรรคประชาชนเขาจะไปยื่นเรื่องตรวจสอบเงินนะครับ
เอาแค่นี้แหละมาที่นี่ก็หนักแล้วครับที่อื่นยังไม่รู้ใครจะให้ไปตรงไหนแล้วก็ว่ากันนะครับ
มีหลายวันยังไม่ได้ มีหลายวันยังไม่ได้ครับ ไลฟ์อะพี่
นิดเดียวนิดเดียว
พี่ชายไปถ่ายรถเขาหน่อย พี่ชายตามมาถ่ายรถหน่อย
ครับ รายงานสดจากสภ.ปากเกร็ดนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ ที่สภ.ปากเกร็ดนะครับ คุณ ทวีวัฒน์เนี่ยนะครับก็หลังจากที่มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของ เงินสด 12 ล้านนะฮะที่ เมืองทองธานีที่คอนโดของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเสียงฮือฮากันมาเจ้าตัวเขาก็ออกมายอมรับ นะครับว่าเงิน เงินเขานะครับเป็นเงินของเขาแล้วก็มีที่มาที่ไปถูกต้องนะครับวันนี้ก็มีการยื่นเอกสาร หลักฐานต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นเจ้าของของเงิน12ล้านดังกล่าวนะครับจริงๆทวีวัฒน์เนี่ยเขาเดินทางมาตั้งแต่ ช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับแล้วก็สอบปากคำเสร็จเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับ โดยวันพรุ่งนี้จะมีทางสสพรรคประชาชนโดย คุณลิซ่ากับคุณลักษนกนะครับจะเดินทางไปยื่น เรื่องร้องเรียนกับกรมสรรพากรด้วยเพราะว่าเงิน12ล้านนี้อาจจะนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องของการประมูล คลื่นความถี่กสทช.หรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น ปริศนาก็อยู่แล้วก็ตัวนายทวีวัฒน์เองเนี่ยก็ถือว่า เป็นคู่สมรสนะครับของผู้บริหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ นะฮะของปปช.นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการยื่น หลักฐานทรัพย์สินกันนะฮะเรียกว่าเป็นข่าวด่วนกันพอดีผมออกไปซื้อน้ำมาแล้วก็ เรียกว่ามาเฝ้าตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะทุกท่าน เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันโดยวันนี้นายทวีวัฒน์ก็เดินทางมานะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเป็นการขึ้นไลฟ์สดด่วนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับฟังกันเพราะถือว่าเป็น นะฮะเรื่องราวเช้าโชว์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเงินสด12ล้านโดยทางเจ้าตัวเองก็ยืนยันนะครับว่าได้เงินมาตั้งแต่ช่วงปี63แล้วก็สาเหตุที่มีกล่องไปวางไว้ที่ตรงถังขยะเพราะว่าห้องน้ำรั่วนะครับเขาก็เอาหลักฐานว่าห้องที่น้ำรั่วเนี่ยนะครับเดินทางมามอบกับให้กับพนักงานสอบสวนด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ